นายสุรศักดิ์ พันเจริญวรกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในการกล่าวเปิดงานวัฒนธรรมแห่งสายน้ำ สืบสานประเพณีคนพื้นถิ่น บางปะอินเมืองรักษ์โลก พร้อมมอบเกียรติบัตรยกย่องบริษัทเอกชนต้นแบบที่ให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน และมอบเกียรติบัตรให้กับโรงเรียนที่ได้ให้การสนับสนุนในการจัดกิจกรรมด้วย
วัตถุประสงค์การจัดงานนะครับ ก็อยากจะนำเสนอวิถีชีวิตนะครับ อัตลักษณ์ ภูมิปัญญาพื้นถิ่นนะครับ ของความเป็นบางปะอินนะครับ ที่วัฒนธรรมอยู่กับริมน้ำนะครับ มีการนำเสนอในเรื่องของอาหาร เรื่องของสิ่งประดิษฐ์ต่างๆนะครับ ในงานจะมีร้านค้าแต่ละตำบลนะครับ ร่วมกันออกร้านนะครับ ที่จะนำเสนอร้านค้าที่เป็นร้านเด่นๆเป็นภูมิปัญญาของแต่ละพื้นที่นะครับ แล้วก็จะสอดไส้ไปในเรื่องการรักสิ่งแวดล้อม ด้วยการที่จะมีการบริหารจัดการขยะแบบเป็นระบบนะครับรณรงค์ให้พ่อค้าแม่ค้าในงานนะครับ ใช้วัสดุที่มาจากธรรมชาติให้ได้มากที่สุดนะครับ เพื่อเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมครับ